ปฐมกาลบทที่สิบห้า พันธสัญญาซึ่งพระเจ้าทรงทำกับอับราม ภายหลังสิ่งเหล่านี้พระดำรัสของพระยาเวห์มาถึงอับรามทางนิมิตว่าอับรามเอ๋ยเจ้าอย่ากลัวเลยเราเป็นโล่ของเจ้า บำเหน็จของเจ้าจะมากมายนัก อับรามทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย พระองค์จะทรงให้อะไรแก่ข้าพระองค์ ด้วยว่าข้าพระองค์ยังไม่มีบุตรเลย และเอลีเอเซอร์ชาวเมืองดามัสกัสคนนี้ จะเป็นทายาทของข้าพระองค์ อับรามทูลอีกว่า ขอพระองค์ทรงดูพระองค์ไม่ได้ทรงให้บุตรแก่ข้าพระองค์ แล้วขอทรงดู คนที่เกิดในบ้านของข้าพระองค์ ก็จะเป็นผู้รับมรดกของข้าพระองค์เวลานั้นพระดำรัสของพระยาเวห์มาถึงอับรามว่าคนนี้จะไม่ได้เป็นผู้รับมรดกของเจ้า แต่บุตรชายที่เกิดจากเจ้า จะเป็นผู้รับมรดกของเจ้าพระองค์จึงพาอับรามออกมาข้างนอกแล้วตรัสว่ามองดูฟ้าสิถ้าเจ้าสามารถนับดาวทั้งหลายได้ก็นับไปแล้วพระองค์ตรัสกับท่านว่าเชื้อสายของเจ้าจะเป็นเช่นนั้น อับรามก็เชื่อพระยาเวห์ความเชื่อนั้น พระองค์ทรงถือว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่าน แล้วพระองค์ตรัสแก่อับรามว่า เราคือยาเวห์ผู้พาเจ้าออกจากเมืองเออร์ของชาวเคลเดียเพื่อจะยกดินแดนนี้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า อับรามทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย ข้าพระองค์จะทราบได้อย่างไรว่าจะได้ดินแดนนี้เป็นกรรมสิทธิ์พระองค์จึงตรัสแก่อับรามว่า เอาลูกโคตัวเมียอายุสามปี แพะตัวเมียอายุสามปี และแกะตัวผู้อายุสามปี นกเขาตัวหนึ่งกับนกพิราบตัวหนึ่งมาให้เรา อับรามจึงนำสัตว์ทั้งหมดเหล่านี้มาถวาย และผ่าครึ่งวางข้างละซีกตรงกัน แต่ไม่ได้ผ่าครึ่งนก เมื่อฝูงเหยี่ยวบินลงมาที่ซากสัตว์เหล่านั้น อับรามก็ไล่ไปเสีย เมื่อเวลาดวงอาทิตย์ใกล้จะตก อับรามก็นอนหลับสนิท เวลานั้นความกลัวและความมืดอย่างยิ่ง ก็มาทับถมอับราม พระองค์จึงตรัสแก่อับรามว่า เจ้าจงรู้แน่เถิดว่า เชื้อสายของเจ้าจะเป็นคนต่างด้าวในดินแดนซึ่งไม่ใช่ที่ของพวกเขา และพวกเขาจะต้องรับใช้ชาวเมืองนั้นชาวเมืองนั้นจะกดขี่เขาถึงสี่ร้อยปี ส่วนชนชาติที่เขารับใช้อยู่นั้น เราจะพิพากษาลงโทษ ต่อมาเชื้อสายของเจ้าจะออกมาพร้อมกับทรัพย์สมบัติมากมายฝ่ายเจ้าจะไปยังบรรพบุรุษของเจ้าอย่างสงบเขาจะฝังศพเจ้าเมื่อเจ้าชรามากแล้วในชั่วอายุที่สี่ เชื้อสายของเจ้าจะกลับมาที่นี่อีก ด้วยว่าความบาปชั่วของคนอโมไรต์ยังไม่ครบถ้วน เมื่อดวงอาทิตย์ตกและมืดมิดก็มีเตาที่ควันพุ่งอยู่ และคบเพลิงเลื่อนลอยมาระหว่างกลางซีกสัตว์เหล่านั้น ในวันนั้นพระยาเวห์ทรงทำพันธสัญญากับอับรามว่า เรามอบดินแดนนี้ให้เชื้อสายของเจ้าแล้ว ตั้งแต่แม่น้ำอียิปต์ไปถึงแม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำยูเฟรติส ทั้งแผ่นดินคนเคไนต์ คนเคนัส และคนขัดโมไนต์ กับคนฮิตไทต์ คนเปริสซี คนเรฟาอิม คนอโมไรต์ คนคานาอัน คนเกอร์กาชี และคนเยบุสด้วย